ก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับทางสถาบันเอเชียที่ได้ให้เกียรตินะครับเชิญผมมาแล้วก็ วันนี้หน้าตาแต่ละท่านดูเคร่งเครียดแล้วผมดูเหมือนจะเป็นโจทย์สำคัญผมได้รับโจทย์มาเนี่ย ผมว่ามันก็ยากแล้วประมาณ 2-3 ชั้นนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยคำว่าโรฮิงญากับความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะ คิดถึงเรื่องของประเทศเป็นหลักนะครับความมั่นคงของประเทศแต่วันนี้โจทย์นั้นบวกเรื่องของสมาคมอาเซียนเข้ามาอีกนะครับหรือประชาคมอาเซียนซึ่งเราจะเกิดขึ้นในปี 58 เนี่ย มันกลายเป็นโจทย์ที่ซ้อนทับขึ้นมาว่าแต่เดิมเนี่ยแค่มองมุมมองเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยก็ค่อนข้างจะปวดหัวพอสมควรนะครับเพราะว่าการแก้ไขปัญหาโรฮิงญานั้นไม่ง่ายแล้วมาบวกเรื่องของความเป็นอาเซียนนั้นยิ่งทำให้มีความสลับซับซ้อนของปัญหานะครับปัญหาใหญ่คือการยอมรับโรฮิงญาในพม่าหรือเมียนมาเนี่ยนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มนะครับถ้าเรามองถ้าตอนนี้ปัญหาคือระดับการยอมรับโรฮิงญาเนี่ยต่ำก็คือการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อโรฮิงญาเนี่ยก็จะสูงตามไปด้วยนะครับเมื่อการปฏิบัติต่อโรฮิงญาไม่เป็นธรรมเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับโรฮิงญาก็จะเพิ่มออกมานอกประเทศนะครับมันก็จะมีทิศทางที่เพิ่มตามขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโรฮิงญาหนีออกนอกประเทศนะครับมันก็สุดท้ายเนี่ยจุดของเราเนี่ยด้วยความใกล้แล้วก็เหมือนกับจุดพักนะครับระยะเพิ่มเติมอาหารนะครับการส่งกำลังง่ายก็จะเข้ามาในแผ่นดินไทยนะครับพอเข้ามาแผ่นดินไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับประเทศไทยก็ปวดหัวเพราะว่าปัญหาความมั่นคงภายในแล้วก็การบริหารจัดการเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอีกนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำวิธีการก็คือหนึ่งก็คือโอเคเราเจรจากับพม่าเลยนะครับหรือหาประเทศที่3มาช่วยรับหรือเจรจาองค์กรระหว่างประเทศซึ่งคาดหวังว่าตั้งแต่อาเซียนสหประชาชาติต่างๆนะครับ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเพิ่มแรงกดต่อเมียนมาเพิ่มขึ้นนะครับหรือพม่าเพิ่มขึ้นจากนั้นเมื่อแรงกดเพิ่มขึ้นก็จะทำให้เขายอมรับโรฮิงญามากขึ้นความหมายของผมก็คือว่าเราจะเพิ่มแรงกดยังไงก็ตามนะครับถ้าพม่าเขาไม่ยอมรับมันก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆได้เพราะว่าเขาเริ่มหนีออกมานอกประเทศแล้วแล้วมาจุดบ้านเราเพราะว่ามาเพิ่มเติมอาหาร นะครับนั่งเรือมาไกลหรืออะไรต่างๆเนี่ยมาเอาอาหารไปก่อนแล้วก็จะไปที่อื่นก็ค่อยว่ากัน อันนี้อาจจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยอธิบายถึงความสลับซับซ้อนนะครับ ทีนี้ปัญหานี้ถูกจุดขึ้นมาเพราะว่าเราจะพบว่าทุกอันมันเป็นบวกหมดนะครับพอเป็นบวกหมดเนี่ยเราเรียกว่ามันมีการเพิ่มตัวใดตัวหนึ่งมันก็จะเพิ่มตามนะครับแต่ในข้อเท็จจริงนั้นมันทิศทางมันจะไม่พอดีกันเพราะว่า ถามว่าความพยายามตั้งนานนะครับที่จะให้พม่าเขายอมรับในเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่า เราต้องใช้กลไกต่างๆเพื่อแสวงประโยชน์แสวงประโยชน์คืออะไรนะครับเพราะว่า โดยพม่าเองนั้นเขาต้องการเปิดประเทศนะครับเพื่ออาจจะบางท่านอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของการรักษาหรือปรับสมดุลระหว่างจีนนะครับกับความมั่นคงภายในของเขานะครับโดยดึงสหรัฐเข้ามาเป็นตัวคานเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือโอกาสนะครับที่เราจะใช้กลไกในการเจรจานะครับต่อรองต่างๆเพื่อนำไปสู่การที่จะให้เกิดการยอมรับตัวโรฮิงญาในฐานะพลเมืองของพม่ามากขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับเรื่องของความมั่นคงเนี่ยผมขออนุญาตขยายความนิดนึงแล้วกันเพราะว่าปัญหาใหญ่เนี่ยถ้าเรามองเรื่องการแก้ปัญหานะครับในอดีตในช่วงสงครามเย็นเนี่ย สิ่งที่เราเจอเนี่ยนะครับเราเรียกว่าภัยคุกคามแบบดั้งเดิมในช่วงนั้นเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าวิธีคิดของคนยุคนั้นเนี่ยนะครับใช้ความมั่นคงแห่งชาติหรือที่เรียกว่า national security เนี่ยเป็นตัวที่จะ สร้างกลไกหรือสร้าง การอยู่รอดของรัฐนะครับแล้วก็กลไกที่แก้ปัญหานั้นคือหน่วยงานความมั่นคงอย่างผมเนี่ยนะครับใช้กองทัพใช้ตำรวจใช้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติใช้สำนักข่าวกรองแห่งชาติต่างๆทำงานนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากสงครามเย็นยุตินะครับในช่วงประมาณปี 899 หรือ 1990 เนี่ยนะครับก็เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับเราเรียกว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไอชุดความคิดเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมันยังวนเวียนอยู่ในหน่วยงานต่างๆแล้วก็ยังใช้กลไกไอเรื่อง หน่วยงานความมั่นคงเนี่ยแก้ปัญหาจะพบว่า จะเกิดบางครั้งก็เกิดแก้ปัญหาได้ดีบางครั้งก็แก้ปัญหาได้ไม่ดีนะครับทีนี้คนบอกว่าสิ่งที่มันควรจะเป็นในยุคหลังสงครามเย็นเนี่ยมันควรจะเป็นถ้าเราเจอภัยคุกคามรูปแบบใหม่เนี่ยเราควรจะใช้ความมั่นคงมนุษย์นะครับซึ่งอาจารย์สุวิชัยเนี่ยได้พูดไปแล้วว่าความมั่นคงมนุษย์อาจจะเป็นมิติหนึ่งที่มันน่าสนใจนะครับแล้วกลไกอีกอันหนึ่งที่ใช้แก้ปัญหานั้นไม่ใช่หน่วยงานความมั่นคงครับมันคือภาคประชาสังคม ตัวนี้ตัวอย่างตัวแบบที่เห็นได้ชัดก็คือว่าวิกฤตการณ์ในปี 54นะครับน้ำท่วมเนี่ย นะครับบางครั้งเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนไม่ทันแต่คนที่เข้าไปก่อนนะครับเช่นกลุ่ม 1,500 ไมล์กลุ่มขบวนการกู้โลกเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนก่อนที่เจ้าที่ของรัฐจะเข้าไปถึง แสดงว่ามันอาจจะมีความสอดคล้องหรือว่าตรงกับมิติของความมั่นคงมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือช่วงนี้มันคือการคิดในเรื่องความมั่นคงในสมัยใหม่เนี่ยมันถึงจะต้องมานั่งตอบโจทย์ว่า เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับประชาชนไหมในเรื่องของความมั่นคงประชาชนเรื่องนี้ประเทศชาติต้องมองไหมหรือเรื่องนี้มันต้องไปคำนึงถึงความมั่นคงในภูมิภาคและในโลกนะครับตัวอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้พูดถึงว่าถ้าเราบอกว่าเราเพิ่มแรงกดเข้าไปยังพม่านะครับพอเพิ่มแรงกดเข้าไปในพม่าพม่าเกิดเล่นตัวไม่เข้าอาเซียนอาเซียนไม่เกิดเกิดอะไรขึ้นกับประเทศครับ อันนี้คือมันมิติที่มันซ้อนทับกันอยู่ผมถึงบอกว่าบางครั้งความง่ายนะครับสุดท้ายนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือมันต้องมีการเดินร่วมกัน ทำอย่างไรมันถึงจะพอดี ทำอย่างไรเราถึงจะทำแล้วตอบโจทย์ได้ว่าไอ้คนที่ มีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในฐานะที่คนเหมือนกันเนี่ยแต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจ่ายเงินต่อหัว ที่ดูแลเขา75 บาทต่อวันต่อคนสมมุตินะฮะอันนี้ตัวเลขไม่สลักสำคัญชีวิตคนสำคัญกว่าแต่ถามว่าคนไทยที่เป็นผู้สูงอายุคนไทยเนี่ยได้เงินเดือนละประมาณ500 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาอยู่เขาได้เงินวันละ75 บาทซึ่งรวมแล้วประมาณ 2,000 กว่าบาทต่อเดือน นะครับอันนี้มันก็เป็นคำถามว่าเราให้ความเสมอภาคให้ความเป็นธรรมกับคนกลุ่มหนึ่งด้วยการรักษาสิทธิมนุษยชนแต่คนอีกคนที่เหลือในสังคมไทยเขาได้รับความเป็นธรรมหรือไม่อันนี้ผมอยากให้มองหลายด้านนะครับอย่าไปมองว่าใครผิดใครถูกผมว่าเราต้องหาทางที่จะเดินด้วยกันนะครับและอย่าไปมองว่าพวกผมทำงานเนี่ยพวกผมเนี่ยเป็นผู้ร้ายหรือว่าใจร้ายนะครับใจไม้ไส้ระกำนะครับแต่ว่าเรื่องทุกอย่างมันมีความเชื่อมโยงแล้วก็ผมคิดว่าในวันนี้สังคมไม่เคยพูดสิ่งที่มันหลอมมาเป็น ภาพรวมแต่ทุกคนจะพูดขึ้นในแท่งของตัวเองว่าอ้าวสิทธิมนุษยชนเราก็พูดถึงสิทธิมนุษยชนพูดถึงเรื่องความมั่นคงก็ขึ้นอยู่ด้านเดียวทำอย่างไรคนทุกทิศทางเนี่ยจะเดินด้วยกัน นะครับปัญหาของการเผชิญเรื่องโรฮิงญานั้นเป็นหนึ่งในปัญหาที่เราคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับเรื่องใหญ่ไหมเป็นเรื่องใหญ่แต่คำถามคือไอ้ประเทศที่เหลือในอาเซียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยว เหมือนกับขณะที่ว่าประเทศที่เหลือในอาเซียนบางประเทศเช่นฟิลิปปินส์บอกว่าปัญหาทะเลจีนใต้คือเรื่องใหญ่ของเขาอะประเทศไทยยังไม่ยกมือให้เขาเลยอะแล้ววันนี้ประเทศไทยกำลังจะร้องแร่แหกกระเชิงให้เขาเนี่ยมาช่วยเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกเรื่องเหล่านี้ผมถึงอยากจะเรียนว่ามันมีมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเดินด้วยนะครับ ใครจะเดินในแง่อะไรด้านใดด้านหนึ่งนะสุดท้ายนะครับการไปถึงความฝันหรือว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องโรฮิงญานั้นนะครับผมคิดว่าหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นแค่ประตูด่านท้ายๆนะครับแต่จริงๆแล้วกลไกทางการทูตต่างหากนะครับผมก็จะมีอันนึงก็คือว่าสุดท้ายเนี่ยครับถ้าเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือจะมีวิธีคิดเนี่ยข้อแรกเนี่ยมันต้องก้าวผ่านชุดความคิดก่อน นะครับชุดความคิดอันแรกเนี่ยเรื่องความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยวันนี้เนี่ยเรากำลังจะเติมเข้าไปอีกก็คือความมั่นคงในภูมิภาคความมั่นคงของความเป็นอาเซียนนะครับเราจะพบว่ามีคนพูดหลายคนถึงเรื่องฝันว่า10ประเทศจะมีสภาพคล้ายกับสหภาพยุโรปอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่แล้วเพราะประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีความ ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ 100% ที่จะเดินด้วยกันกับ10ประเทศอยู่โดยธรรมดานะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ยคำถามคือทำไม10ประเทศเนี่ยสะสมอาวุธสูงขึ้นมากในภูมิภาคในโลกด้วยซ้ำ แสดงว่าบนสิ่งที่เราจะเดินด้วยกันเนี่ยทุกคนก็ยังหวาดระแวงและยังใช้เรื่องของความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นฐานของการคิดในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะครับอันนั้นคือชุดความคิดก่อนมันจะก้าวยังไงแล้วพอเราเติมเข้าไปเรื่องของมิติของความมั่นคงมนุษย์เข้าไปอีกอันนี้คือความยากอันนี้คือชุดความคิดอันแรกนะครับอันที่สองคือการ positioning นะครับการวางตัวของประเทศไทย เราจะทำยังไงกับตรงนี้เราเป็นประเทศที่เขาปีนเข้ามาเป็นประเทศแรกนะครับข้ามรั้วมาเนี่ยคำถามก็คือว่ากลไกตรงนี้เนี่ยฐานะ อาจจะต้องพยายามเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเพื่อให้คนเนี่ยมาเผชิญหรือแก้ปัญหาแต่คำถามก็คือว่าการวางตัวตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับประเทศอื่นเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาเรื่องทะเลจีนใต้มันใหญ่สำหรับเขานะครับแล้วเราจะไปเดินกับเขาได้หรือไม่นะครับตรงนี้คือการวางตัวของประเทศไทยกับปัญหานี้เราจะวางอย่างไรเป็นผู้ประสานงานให้ทุกฝ่ายนะครับเช่นประสานงานกับพม่าไหมหรืออะไรผมคิดว่ามันต้องมีการกำหนดชัดเจนว่าประเทศไทยจะยืนยังไงกับ position นี้คนที่เข้ามาแล้วจะทำยังไงและยิ่งเอาทิ้งไว้ในบ้านเรานานมันเกิดกลไกเลยครับไม่ได้ว่าคนไทยนะครับแต่ว่ามันจะเกิดการมีอะไรครับ การเอื้อประโยชน์การมีผลประโยชน์เช่นอยู่ไปอยู่มาคนเหล่านั้นมีเงินก็จะมีการติดสินบนบางส่วนแอบไปทำงานและอาจจะไปนำไปสู่หนีจากค่ายที่กักกันแล้วก็นำไปสู่การก่ออาชญากรรมคนที่เดือดร้อนก็คือเจ้าของบ้าน อันนั้นเป็นมิติหนึ่งที่มันจะต้องมองนะครับเราจะยืนยังไงกับเรื่องนี้และในทั้งฐานะประเทศไทยและในฐานะสมาชิกสมาคมประชาคมอาเซียนนะครับกลไกเนี่ยเป็นเรื่องผมคิดว่า เราคงเดินประเทศเดียวไม่ได้หนึ่งการกดดันต่อประเทศพม่าเนี่ยคงไม่ทำมีพลังขนาดนั้นหรอกครับแล้วเราเองก็ต้องมีระยะหนึ่งที่เราต้องเดินนะครับขณะเดียวกันนะครับประเทศที่3นะครับคนที่มีบทบาทอย่างเช่นประเทศมหาอำนาจ ถ้าเรามองว่าสหรัฐอเมริกานั้นเขาต้องการที่จะเข้ามาในภูมิภาคนี้เนี่ย เป็นไปได้หรือไม่ว่าดึงเข้ามาร่วมในการเจรจาอย่าลืมนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นคนที่ ให้การพูดง่ายว่าแซงชั่นพม่าในเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้ววันนี้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าสหรัฐอเมริกาไม่เล่นแล้วเขาจะตอบใคร คำถามก็คือวันนี้เราใช้ประเทศเหล่านี้ช่วยเราหรือไม่หรือยังนะครับและถัดมาก็คือองค์กรระหว่างประเทศนะครับนั่นคือตั้งแต่ระดับอาเซียนระดับ UN เนี่ยเราไปดึงเขามาเล่นไหมนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับการเปิดศูนย์ในบ้านเราเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องต้องคิดเยอะๆวันนี้เนี่ย นะครับโจทย์ใหญ่คือโรฮิงญานั้นพม่าเองไม่ยอมรับ คำถามคือเราจะทำยังไงนะครับมันไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นนิทานว่าเมื่อเด็กปีนเข้ามาในบ้านแล้วบ้านอื่นไม่รับเราใจบุญครับ แต่ที่เหลือเนี่ยเด็กคนนี้ได้กวักมือเรียกคนอื่นมาอีกแล้วก็ตามมาเรื่อยๆนะครับและคำถามคือ เรามีเงินแค่นั้นไหมที่จะดูแลทุกคนนะครับอันนี้เป็นโจทย์หนึ่งก็ขออนุญาตเป็น เรื่องเล่าคร่าวๆนะครับในมิติความมั่นคงขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ดร.ธีรนันท์ก็ได้ให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงนะครับที่ต้องมองครบในทุกมิติทั้งมิติของโลกมิติประเทศแล้วก็มิติประชาชนนะครับผม แล้วเมื่อ ปัญหาเรื่องนี้อยู่ในมิติของอาเซียนนะครับก็จะมีมิติในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยที่อาจจะใช้เป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหานี้ต่อไปได้นะครับผม ในช่วงต่อไปนะครับเราก็จะได้ รับเกียรตินะครับจาก พันตำรวจเอกอนุชากิติวิภาสนะครับผมซึ่งท่านเป็นตัวแทนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับผมแต่ในปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทำหน้าที่ด้านการข่าว และท่านก็ยังเคยมีประสบการณ์นะครับในการเป็นรองผู้กำกับการกองบังคับการตำรวจน้ำ ในการทำงานด้านความมั่นคงสำนักงาน ตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับผม เราก็จะได้รับฟังสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็แนวทางการดำเนินงานในเบื้องต้นของไทยจากท่านนะครับขอเชิญครับผม
ครับก็ขออนุญาตขอบคุณครับแล้วก็ขอสวัสดีนะครับ ผม ในฐานะเป็นตัวแทนที่เป็นตำรวจคนเดียวนะครับที่มาพูดที่นี่นะครับก็ถือว่าเลยขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่าการพูดของผมขออนุญาต ผมอาจจะมีความรู้ไม่มากนักเรื่องโรฮิงญานะครับเพราะว่าเพิ่งมาจับงานนี้ได้ไม่นานนะครับ ในประเด็นสำคัญนะครับขอกราบเรียนว่าขอแยกเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมพูดในนามของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นข้อมูลทางราชการซึ่งอ้างอิงได้นะครับในส่วนที่2ขออนุญาตนิดนึงครับว่าในส่วนของความคิดเห็นนะครับหรือว่าทัศนคตินั้นขออนุญาตว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นความคิดเห็นตรงนี้ไม่ใช่ความคิดเห็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติขออนุญาตครับวันนี้ผมเลยจะขอพูดในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันของโรฮิงญาซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้แบกภาระอันใหญ่อึ้งเอาไว้นะครับเราพบว่านะครับตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมานะครับสถิติของการที่เราตรวจพบโรฮิงญาเนี่ยไม่มากนะมันเป็นเรื่องฮอตที่เกิดขึ้นณวันที่ 9 มกราคม นะครับสิ่งบอกเหตุที่เราก็กำลังสงสัยว่าตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมผมเล่าเหตุการณ์คร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ วันที่ 9 วันที่ 10 และวันที่ 13 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตำรวจนะครับแล้วก็ท้องที่นะครับก็ได้ควบคุมชาวโรฮิงญาได้ส่วนหนึ่ง ในตรงนั้นเนี่ยเรารวบรวมมาได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ843 ท่านนะครับ843 คนนะครับ ขณะนี้ ปัจจุบันนี้ท่านจะเห็นตัวเลขล่างสุดนะครับณวันที่ 13 นะครับ 1,772 คน ท่านเห็นไหมครับว่ามันมีสิ่งบอกเหตุซึ่งแค่เพียงเดือนเดียว มันมีการหลั่งไหล นะครับมันมีการหลั่งไหลเข้ามานะครับการหลั่งไหลเข้ามาเนี่ยอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างเดี๋ยวเราก็คงพูดในโอกาสต่อไปนะครับแต่คราวนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่า คนเหล่านี้เนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนอย่างไร นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของตม.นะครับทุกคนก็จะโยนหมดเลยครับว่าคือตม.เราจะบอกว่า ใน 1,772 คนเนี่ยนะครับเราแยกไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็ในด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะไปอยู่ที่ในส่วนของตม.ที่เรารับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น ประดังเบซานะครับสะเดาพังงาระนองสิงขรสิงขรนี่คือประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จังหวัดตราดกาญจนบุรีพิบูลมังสาหารมุกดาหารเดิมเลยเนี่ยนะครับทางใต้เราเนี่ยสงขลากับนะฮะสงขลากับพังงาระนองเราเนี่ย ที่ควบคุมเนี่ยเราไม่เพียงพอครับจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของการควบคุมโรฮิงญาอยู่ณขณะนี้เนี่ยเราควบคุมอยู่ในสถานคนก็จะพูดหนังสือพิมพ์ก็จะลงว่า อยู่ในห้องกักอยู่ในห้องกักหรือกักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยห้องเนี่ย ไม่ใช่ห้องมั่นคงแข็งแรงนัก นะครับเราเป็นเพียงห้อง ควบคุมเพื่อส่งกลับ นะครับคำทางราชการเรียกว่าห้องควบคุมเพื่อส่งกลับนั่นหมายความว่า ตม.หรือตำรวจในประเทศไทยทั้งหมด ที่จับคนต่างด้าวได้ จะต้องมาส่งตม.เพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายแล้วดำเนินการผลักดันส่งกลับในประเทศต้นทางก็เป็นห้องควบคุมเพียงแต่อยู่ชั่วคราว นะครับเป็นเพียงอยู่ชั่วคราวนะครับ หลายท่าน หลายกลุ่มหลายสมาคมก็จะโจมตีว่าทำไมตม.ตอนนี้ถึงต้องเอาไปอยู่อุบล ไปอยู่มุกดาหาร100 คนไปอยู่อุบล100 คนสัปดาห์หน้าจะต้องส่งไปหนองคายอีก100 คน เนื่องจากว่าห้องกักของเราเนี่ยนะครับห้องควบคุมของเราเนี่ยนะครับไม่เพียงพอ เวลาใครไปเยี่ยมตม.ก็จะถูกต่อว่าอีกทำไมควบคุมอย่างนั้นทำไมควบคุมอย่างนี้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยครับและเขาอยู่ตรงหน้าด่านนะครับใครจับมาก็ส่งมาใครจับมาก็ส่งมานะครับตรงนี้นะครับมันเป็นเหตุผลอันหนึ่งซึ่งทำไมถึงเป็น 1,772 คนหลั่งไหลเหลือเกินนะครับนักวิชาการบางท่าน ท่านก็บอกว่า ตม.ตำรวจไทย ทหารเรือไทยทำไม่ถูกนะครับถ้ามองว่า ในมุมมองในอดีตนั้น ถ้าโรฮิงญาเข้ามา จับกุมซะ ดำเนินคดีซะ ผลักดันซะ ในช่วงนั้น โรฮิงญาก็จะไม่มา แต่ท่านไม่ได้มองเลยครับว่า ทหารเรือนะครับอยู่ในน่านน้ำเนี่ยครับมันมีกฎหมายทางทะเล กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งบอกว่า เขตไหนเป็นเขตน่านน้ำของเราเรามีหน้าที่ในการผลักดันออกไปสำหรับคนที่ลักลอบเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และมีสนธิสัญญาซึ่งเป็นข้อตกลงซึ่งใช้กันทั่วโลกจะต้องทำยังไงต่อไป เขาไม่มีอาหารก็ต้องเอาอาหารให้เขา เอาน้ำให้เขาเรือเขาไม่มีน้ำมันต้องเติมน้ำมันให้เขาด้วย นี่คือสิ่งที่ทหารเรือทำถูกต้องที่สุด เมื่อผ่านพ้นจากทหารเรือเข้ามาในน่านน้ำตื้น หรือเข้ามาเกือบจะถึงชายฝั่งแล้วตำรวจตม.มีหน้าที่ก็คือ ทำตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง คนต่างด้าวเข้ามาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเรามีหน้าที่ในการจับกุมดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายเพื่อผลักดันออกไป คือเราพยายามอย่างดีที่สุดนะครับสำหรับในเรื่องของด้านที่เราดูแลแต่กำลังจะเกี่ยวกับเรียนว่าอยากจะให้ทัศนคติฝากนะครับว่าขอความกรุณาช่วยมองหลายๆด้านนะครับมองถึงผู้ปฏิบัตินะครับผมเองผมไม่เคยสบประมาทนักวิชาการนะครับผมเคารพนะครับผมถือว่าผมเป็นผู้มีความรู้น้อยนักวิชาการผมชอบครับผมจะได้ความรู้จากท่านนะครับแต่เวลาให้สัมภาษณ์ออกไปแล้วเนี่ย มันสะท้อนและเราเป็นข้าราชการตำรวจครับเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ครับเดี๋ยวผมเห็นให้เห็นตัวเลขเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดบอกเขาบอกจับกุมแล้วไม่มาไม่จริงเลยครับตอนนี้นะครับท่านครับออกมาทุกวัน ออกมาจากป่า ลงมาจากเขา นะครับนี่คือข้อเท็จจริงนะครับณปัจจุบันแล้วกันนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราดูแลโรฮิงญาอยู่ 1,700 กว่าคนเนี่ยนะครับเรายังมีคนชาติต่างๆนะครับ อีก1,000 กว่าคนนะครับที่เรารับอยู่ณขณะนี้นะครับอีก1,000 กว่าคนนะครับ1,000 กว่าคนนี้คือ1,000 กว่าคนที่ถูกจับกุมมาเข้ามาทำงานโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เข้ามาลักลอบเข้ามาทำอะไรก็ตามแต่ผิดกฎหมายทั้งหมดพร้อมที่จะถูกดำเนินคดีแล้วส่งตัวกลับ สิ่งที่เราดูแลอย่างดีที่สุดตามหลักสิทธิมนุษยชน เมื่อเขาเข้ามานะครับเราก็ระดมทั้งทีมแพทย์ทั้งพยาบาลทั้งผู้มีความรู้นะครับเราก็ดูแลในเรื่องสุขภาพอนามัยต่างๆนะครับคนไหนป่วยไข้เราก็รักษาไปนะครับ เรามีการคัดแยก การคัดแยกของเราเราก็ดำเนินการตามหลักนะครับเราก็จะนำสหวิชาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะครับอะไรต่างๆนะครับมีทีมกฎหมายมีอะไรเข้ามาคัดแยก ท่านเชื่อไหมครับว่าตม.เรานะครับเราคัดแยกแม้กระทั่ง เมื่อตอนต้นนะครับภาคเช้าก็มีท่านวิทยากรก็บอกว่าเอ๊ะเราดูเขายังไงนะมันเป็นยังไงเรื่องของครอบครัวเป็นไงเราคัดแยกแม้กระทั่งว่าถ้าคนนี้เป็นสามีคนนี้เป็นภรรยาคนนี้เป็นลูก ในหลักการแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาลูกเนี่ยไปอยู่บ้านพักเด็กและสตรีนะครับ เราต้องแยกออกอย่างนั้น กลุ่มอายุเกิน18ปีอยู่ด้านนี้ แต่เราเห็นความเป็นครอบครัวเราเห็นความเป็นครอบครัวเราเอาครอบครัวเขาอยู่ในที่ที่เดียวกัน นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้มองข้าม นะครับตม.ไม่ได้มองข้ามนะครับ บางท่านอีกเหมือนกัน ก็บอกว่าโรฮิงญาเนี่ย ค้ามนุษย์ มีแก๊งค้ามนุษย์มีแก๊งค้านั้นผมไม่ปฏิเสธครับ ผมเป็นตำรวจผมไม่ปฏิเสธผมทำงานด้านการข่าวผมไม่ปฏิเสธผมเชื่อครับฝ่ายความมั่นคงทหารทุกคนก็ไม่ปฏิเสธแต่ขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับมันมาจากอะไรก่อน จุดเริ่มต้นของโรฮิงญานั้น หลักก็คือเขาเข้ามาเป็นผู้หลบหนีเข้าเมือง นี่คือหลักเลยครับหลบหนีเข้าเมืองแต่หลังจากนั้น มีกลุ่มคนบางกลุ่ม คนบางคนฉวยโอกาส เอาเหตุผลตรงนี้ที่เขาว่างอยู่ไม่รู้จะทำอะไร ก็นึกแล้วก็ทำ นั่นคือส่วนต่อขยายเขาไปต่อยอดคือเอาไปทำงานเอาไปทำอะไรต่างๆเพื่ออะไรเพื่อได้เงินส่วนหนึ่งและกลุ่มพวกนี้เขาก็ได้เงินไป แต่ไม่ใช่เลยครับว่าโรฮิงญาเดินทางมาเพื่อจะมาทำงานค้ามนุษย์หรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคำว่าค้ามนุษย์นี่มันรุนแรงมาก ไม่ควรจะใช้เลย ประเทศไทยตอนนี้ก็แย่อยู่แล้วนะครับสหรัฐก็เพ่งเล็งอยู่แล้วทุกคนก็ทราบปัจจัยของมันคือเขาหลบหนีเข้าเมือง เขาต้องการที่เขาจะไปประเทศที่3แต่กลุ่มคนบางคนเท่านั้นที่ไปทำสิ่งเหล่านี้ขึ้น ผมมีข้อสังเกต นะครับ เราควบคุมตัวชาวโรฮิงญาได้ นะครับเราให้ล่ามแปลเราให้สัมภาษณ์ ปรากฏว่าทุกคนนะครับยอมรับว่าตัวเองคือยาไข่ ท่านจะเห็นนะครับว่าหลายครั้งเราเคยเห็นข่าวว่ากะเหรี่ยง ชินคาชิน รบกับพม่าต่อสู้กับพม่า นะครับ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินพื้นที่ ปกป้องเอกราชของเขา แต่เราไม่เคยเห็นโรฮิงญา ปกป้องหรือต่อสู้เพื่อผืนแผ่นดินของตนเองเลย เราจะเห็นโรฮิงญาลงเรือ มาโดยตลอด นี่คือข้อสังเกต ข้อสังเกตข้อต่อไป มาเลเซียอินโดนีเซียบังคลาเทศ เป็นชนชาติมุสลิมเช่นกัน แต่ไม่เคยแบกท่าว่าจะรองรับโรฮิงญา เข้าไปด้วยในประเทศเขาเลย ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นบอกว่า ทำไมทหารเรือถึงผลักดัน ผมเคยพบแล้วก็ได้คุยกับ ผู้ใหญ่ของทางทหารเรือว่า เราพบหลายครั้งนะครับในกลางทะเล ซึ่งเจอโรฮิงญา ลงเรือมา ปรากฏว่า สัมภาษณ์แล้วว่าถูกผลักดันออกมาจากน่านน้ำมาเลเซีย นี่คือข้อเท็จจริงของการปฏิบัติงานกลางทะเล ล่าสุด วันที่ 31 มกราคม สดๆนี่เอง เราก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะเอาไปควบคุมตรงไหนไปอยู่ยังไงเราก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ วันที่ 31 ก็ได้รับข่าวด่วนเข้ามาอีก โรฮิงญามาอีกแล้วพี่อีก100 คน อีก110 คน และเที่ยวนี้มายังไงอ่ะ เข้ามาเกือบจะถึงชายฝั่งแล้ว เกือบจะถึงชายฝั่งแล้ว โอ้มาได้ตั้งไกลนะครับ จากยะไข่มาถึงกลางทะเลประมาณ 1,000 ไมล์ทะเล 1,000 ไมล์ทะเลก็ประมาณ 1,800 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางด้านชายฝั่งของประเทศไทยอีกประมาณ 700-800 ไมล์ทะเล ไม่ใช่น้อยนะครับแต่จะมาถึงใกล้ชายฝั่งประเทศไทยแล้วครับ เรือรั่ว เรือรั่วครับ ก็ไม่ทราบว่าอาจจะเรือผูกมั้งครับ สุดท้ายครับตำรวจน้ำทหารเรือตำรวจไทยก็ต้องอุ้ม110คนนี้เข้ามาอีก เพราะบังเอิญเรือมารั่ว นี่คือข้อเท็จจริงครับเพราะฉะนั้น ก็ยังคงบอกอีกว่า มันไม่ใช่อย่างที่หลายท่านบอกว่า เราดูเขาดีแล้วและเรา ต้องรับภาระต่อไป เนี่ยครับคือ กราบเรียนให้ทุกท่านทราบว่านี่คือปัญหาปัจจุบันของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ผมขอให้ความมั่นใจนะครับว่า ภายใต้สถานการณ์ที่รุนแรงอย่างนี้ก็ตามนะครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ยังคงมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องรักษาดุลยภาพของความมั่นคงแห่งรัฐของเรานะครับ บวกกับหลัก สิทธิมนุษยชนนะครับเราคงทำควบคู่กันไปนะครับแต่เราต้องยึดถือความมั่นคงเป็นหลักครับผม